สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนุ่มน้อยสร้างเรื่องสตอรี่ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ณ สถานที่ลึกลับแห่งหนึ่ง กลางเมืองใหญ่ หนูกำลังทำงานวิจัย เพื่อค้นหาวัคซีน ที่จะมารับมือกับโรคระบาดโควิด ที่ฆ่าชีวิต มนุษยชาติไปหลายล้านคน หนูเป็นหนึ่งในคณะ ผู้เชี่ยวชาญ ด้านไวรัสระบาดวิทยา กำลังยุ่งอยู่กับงานที่หนูทำอยู่ โดยหนูมีลูกมือที่ชื่อไบอัน คอยช่วยหนูในการทำวิจัยครั้งนี้ หนูชื่อ ฟ้าใสค่ะ อายุ ยี่สิบห้า เรียนจบปริญญาโท ด้านโรคอุบัติใหม่ ถึงหนูจะอายุน้อย แต่หนูก็ถือว่าเป็นหัวกะทิ ในเรื่องของโรคระบาด ตอนที่หนูเรียนหนูได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วย ตอนนี้งานที่หนูทำมันกดดันหนูมากเลยค่ะ เพราะทีมของพวกเราถือว่าเป็นความหวังของประเทศ ที่จะทำให้ประชาชนทุกคนในประเทศนี้ ปลอดภัยจากไวรัส รัฐบาลทุ่มงบประมาณมามหาศาล ในการทำวิจัยครั้งนี้ พวกเราทำงานกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ตอนนี้วัคซีนอยู่ในการวิจัยขั้นที่สามแล้ว ใกล้ที่จะได้นำมาใช้งานแล้ว แต่เป็นเพราะแรงกดดันมหาศาลทำให้หนูเกิดความเครียด เวลาทำงาน บางครั้งหนูก็จะไปลงกับไบอันหนุ่มหล่อผู้ช่วยของหนู นี่ไบอัน ที่ให้จดบันทึกไว้อะทำไมทำไม่ค่อยเรียบร้อยเลยคราวหลังทำให้มันดีๆหน่อยนะ เข้าใจไหม ไม่งั้นนาย ได้หาที่ทำงานใหม่แน่ ครับ เจ้านาย คราวหน้า รับรองได้เลยว่าผมจะทำได้ดีกว่านี้แน่นอนเลยครับ ไบอันรีบตอบหนู ถึงแม้ไบอันจะอายุมากกว่าหนูสองสามปี แต่ก็ต้องเรียกหนูว่าเจ้านาย ไบอันเลยไม่กล้าหือกับหนู หนูได้ที เลยดุไบอันใหญ่เลยค่ะ แล้วนี่ผลแลบออกมาหรือยัง เอามาให้ฉันดูหน่อยสิ เร็วๆเข้า ไบอันก็รีบไปเอาผลแลบมาให้หนูดู ชักช้าจังเลยนะไบอัน กว่าจะเอาผลแลบมาให้ฉันดูได้ หนูก็หยิกหูไบอัน บิดไปบิดมา จนหูไบอันแดงไปหมด เจ้านายครับ พอได้แล้วครับ ผมเจ็บหูไปหมดแล้ว ไบอันรีบพูด ทีหลังอ่ะ ฉันให้ทำอะไร ก็ทำให้มันเร็วๆ ให้ได้ดังใจฉันหน่อยนะ เข้าใจไหม ครับ เจ้านาย หนูเห็นไบอันหูแดงไปหมดแล้ว หนูก็เลยปล่อยมือจากหูของไบอัน แล้วก็มาดูผลแลบ ปรากฏว่าผลแลบออกมาดีมากเลยค่ะ อีกไม่กี่วันวัคซีนนี้ก็คงจะได้ใช้งานจริงแล้ว หนูดีใจมากเลย ที่ความทุ่มเท อันแสนเหน็ดเหนื่อยของพวกหนู ประสบความสำเร็จ ทุกคนจะได้ปลอดภัย จากเจ้าเชื้อโรคร้ายนี้แล้ว คืนนี้หนูทำงานดึกมากเลยค่ะ เพราะจะมีวันหยุดติดต่อกันยาวสองสามวัน หนูเลยต้องเร่งมือทำงาน หนูสังเกตว่า ทีมที่วิจัยของหนูกลับกันไปจนหมดแล้ว เหลือแค่หนูกับไบอันอยู่สองคน พอหนูทำงานเสร็จ หนูกับไบอัน ก็เดินกันไปขึ้นลิฟต์ ในตึกแห่งนี้มีแค่หนูกับไบอันที่เพิ่งจะเลิกงานกลับบ้าน พอหนูอยู่ในลิฟต์ไบอันก็บอกหนู เจ้านายนี่ขยันจังเลยนะครับ ผมนี่นับถือเจ้านายสุดๆไปเลย หนูก็มองไปทางไบอัน ฉันก็แค่อยากจะทำหน้าที่ของฉันให้ดีที่สุด มีผู้คนมากมายกำลังต้องการวัคซีนนี้อยู่ ที่ผ่านมา ฉันอาจจะหัวเสียใส่นายบ่อยๆ นั่นมันก็เป็นเพราะงาน อย่าถือสาอะไรฉันเลยนะ ไม่หรอกครับเจ้านาย ผมอะแอบชื่นชมเจ้านายซะมากกว่า ทั้งสวยและเก่งแบบนี้ ไบอันเล่นชมหนูต่อหน้า ทำเอาหนูเขินหน้าแดงไปหมดเลยค่ะ ความจริงนายก็เก่งเหมือนกันนะ ถือว่าเป็นผู้ช่วยฝีมือดี มากที่สุดคนหนึ่งเท่าที่ฉันเคยมีมาเลย ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ เจ้านาย ผมอะยังต้องเรียนรู้จากเจ้านายอีกเยอะครับ แล้วไบอันก็เอามือลูบหัวตัวเอง ด้วยความเขินที่ถูกหนูชม ว่าแต่ว่า นายกลับดึกๆแบบนี้บ่อยๆอ่ะ แฟนนายไม่ว่าเอาเหรอ ผมยังไม่มีแฟนหรอกครับเจ้านาย ผมยังโสดอยู่เลย จริงเหรอ ไม่น่าเชื่อเลย อายุนายก็ไม่ใช่น้อยๆ แล้วนะ แถมหน้าตายังดีอีก ทำไมยังไม่มีแฟนล่ะ ผมยุ่งอยู่นะครับ วันๆก็มัวแต่ทำงาน แล้วเจ้านายล่ะครับ มีแฟนแล้วหรือยัง ฉันก็ยังไม่มีหรอก จะเอาเวลาที่ไหนไปหาแฟนล่ะ มัวแต่ยุ่งอยู่กับงานเนี่ยแหละ ขณะที่กำลังคุยกันอยู่ อยู่ๆ ไฟในลิฟต์ก็เกิดดับ แล้วลิฟต์มันก็หยุดทำงาน หนูตกใจมาก รีบถามไบอัน ไบอัน ทำไมลิฟต์มันหยุดทำงานล่ะ เกิดอะไรขึ้น ไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะลองกดปุ่มขอความช่วยเหลือดู แล้วไบอันก็กดปุ่มในลิฟต์ รูปกระดิ่ง แล้วก็กดปุ่มโทรในลิฟต์ ไม่มีปุ่มไหนทำงานเลยสักปุ่มหนึ่ง แย่แล้วล่ะครับเจ้านาย ปุ่มในลิฟต์มันใช้ไม่ได้เลยสักปุ่ม คราวนี้หนูก็เลยหยิบมือถือของหนูขึ้นมา กะจะโทรขอความช่วยเหลือ พอหนูโทรก็ปรากฏว่าดันไม่มีสัญญาณซะอีก ไบอัน โทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้เนี่ย สัญญาณไม่มีเลย ทำยังไงกันดีล่ะทีเนี้ย อย่าบอกนะว่า เราต้องติดลิฟต์อยู่แบบนี้อีกนานนะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดยาวซะด้วยสิ ถ้าไม่มีใครมาช่วยเรา จะทำยังไงกันดีอะไบอัน หนูเริ่มสีหน้าถอดสีด้วยความกลัว แล้วไบอันก็ปลอบหนู ไม่ต้องกลัวหรอกครับเจ้านาย ผมว่าเดี๋ยวก็ต้องมีคนมาช่วยพวกเราละครับ จากนั้นหนูกับไบอัน ก็เลยนั่งลงที่ในลิฟต์ แล้วก็คุยกันเพื่อฆ่าเวลา ให้มีคนมาช่วย หนูก็ถามไบอัน ไบอัน ทำไมนายถึงมาอยู่ประเทศไทยล่ะ เพราะนายอยู่สวีเดนไม่ใช่เหรอ อ๋อ ผมมาอยู่กับแม่ครับ แม่ผมอยู่เมืองไทย แม่กับพ่อเลิกกันแล้ว ผมเป็นห่วงแม่ก็เลยบินมาอยู่เมืองไทยเพื่อดูแลแม่ครับ แล้วนายไม่เป็นห่วงพ่อนายบ้างเหรอ พ่อผมไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ พ่อผมเป็นหนุ่มเจ้าสำราญ มีภรรยาหลายคนครับ ผมมาอยู่กับแม่ดีกว่า จะได้คอยดูแลแม่ เพราะแม่ผมป่วย ร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรงอยู่ด้วย โห หนูแอบคิดในใจ ไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ย ว่าไบอัน จะมีมุมอ่อนโยนน่ารักขนาดนี้ รักครอบครัวซะด้วย ถ้าใครได้เป็นแฟน คงจะโชคดี หล่อและยังใจดีอีกต่างหาก หนูแอบคิดในใจ แล้วหนูกับไบอัน ก็นั่งคุยไปกันเรื่อยๆ จนหนูรู้สึกว่า ไบอันนี่น่ารักดี คุยก็เก่ง แล้วอากาศตอนดึกๆ มันก็เริ่มหนาว ไบอัน เห็นหนูตัวสั่น แล้วไบอัน ก็ถอดเสื้อนอกของไบอัน เอามาคลุมตัวให้หนู แต่หนูก็ยังไม่หายหนาว ไบอันก็เลยกอดหนู ขออนุญาตนะครับเจ้านาย แล้วหนูก็ตกไปอยู่ ในอ้อมกอดอันอบอุ่นของไบอัน ผู้ช่วยของหนู เป็นยังไงบ้างครับ เจ้านายดีขึ้นไหม อืม ก็อุ่นดีอ่ะ หนูพูดพร้อมกับหน้าแดงและใจเต้นแรง สงสัยนายจะกอดผู้หญิงบ่อยละสิท่าใช่ไหม เปล่านะครับ นอกจากแม่แล้ว ผมก็แทบจะไม่เคยได้กอดผู้หญิงคนไหนเลยนะครับ แล้วสายตาของหนู ก็เหลือบไปเห็นบางอย่างของไบอัน มันใหญ่จนหนูตกใจโมะเลยอะ แขนของไบอันมันใหญ่มากๆเลยค่ะ แถมมีกล้ามขึ้นด้วย หนูเลยถามไบอัน ไบอัน ทำไมแขนนายอะ กล้ามใหญ่จัง ผมชอบออกกำลังกายบ่อยๆนะครับ เจ้านายชอบแขนผมเหรอครับ ลองจับดูก็ได้นะ แล้วหนูก็ค่อยๆเอื้อมมือไป จับแขนของไบอัน กล้ามแน่นเป็นมัดๆ จนหนูอยากจะกัดแขนเล่นเบาๆ ใหญ่ดีจังเลยเนอะ ถ้านายมีแฟน แฟนนายคงจะชอบ งั้นถ้าผมขอ เจ้านายเป็นแฟนจะได้ไหมครับ หนูก็มองหน้าไบอัน บ้า นายนี่มาพูดอะไรแบบนี้เนี่ย จะมาขอฉันเป็นแฟนในลิฟต์เนี่ยเหรอ ฝันไปเถอะ ถ้าไปขอเป็นแฟนข้างนอกก็ว่าไปอย่าง หนูพูด จนไบอันยิ้มหน้าบานแล้วก็บอก จริงเหรอครับ งั้นถ้ารอดออกไปได้อะ ผมจะพาเจ้านายไปเที่ยวทะเล แล้วรีบขอเจ้านายเป็นแฟนเลย หนูก็เลยบอกไบอัน ให้รอดออกไปได้ก่อนเถอะ เรื่องอื่นค่อยว่ากัน แล้วในขณะที่หนู อยู่ในอ้อมกอดอันอบอุ่นของไบอัน อยู่ๆ สายตาของไบอัน ก็เหลือบไปเห็นสิ่งหนึ่งของหนูเข้า แล้วไบอันก็มากระซิบที่ข้างหูของหนูเบาๆ เจ้านายครับ ผมขอเอา ขนมสายไหมของเจ้านายมากินหน่อยได้ไหมครับ หนูคิดในใจขนาดแค่แสงสลัวนะ ไบอันยังตาดี มองเห็นขนมสายไหมของหนูได้ยังไงเนี่ย หนูก็เลยบอกไบอัน ถ้านายอยากกินก็ได้ แล้วไบอันก็ค่อยๆเอื้อมมือเข้ามา เปิดผ้าสีขาว ที่คลุมขนมสายไหมสีชมพูของหนูออก พอไบอันเห็นขนมสายไหมสีชมพูของหนูแค่นั้นแหละค่ะ ตาลุกวาวเป็นประกายขึ้นมาทันทีเลย น่ากินจังเลยครับ เจ้านาย ผมอดใจไม่ไหวแล้ว แล้วไบอันก็ก้มลงมา ค่อยๆกินขนมสายไหมของหนู หนูเห็นไบอันกิน ด้วยความมุมมามหนูก็เลยบอกไบอัน ไบอัน ค่อยๆกินก็ได้ ยังมีเวลาอีกเยอะ ขนมสายไหมมันไม่หนีไปไหนหรอก ไบอันก็ส่งยิ้มให้หนู แล้วทีนี้ไบอัน ก็ค่อยๆเล็มเลียกินทีละนิดทีละนิด อย่างอร็ดอร่อย จนน้ำตาลของขนมสายไหมละลาย เปื้อนหนวดเปื้อนเขาติดปากไบอันเต็มไปหมดเลยค่ะ กินเก่งเหมือนกันนะเนี่ยนายอ่ะ ก็มันอร่อยนี่ครับ อร่อยจนผมติดใจเลย แล้วหลังจากนั้น ไบอัน ก็ชวนหนูเต้นระบำ เพื่อฆ่าเวลารอคนมาช่วย เจ้านายครับ มาเต้นระบำกันนะครับ แต่ฉันเต้นไม่เป็นนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมสอน แล้วไบอัน ชายหนุ่มรูปหล่อร่างใหญ่ ก็สอนสาวสวยตัวเล็กอย่างหนู เต้นระบำในลิฟต์ ไบอัน สอนหนูเต้นระบำบัมบัมบัม กันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ ตอนแรกหนูก็เต้นไม่ค่อยเป็น แต่พอรู้จังหวะ หนูก็เต้นเข้าจังหวะกับไบอันได้ดีมากเลยค่ะ จนไบอันชมหนู เจ้านายนี่เต้นระบำเก่งจังเลยนะครับ โยกเข้าจังหวะกับผมได้ดีมากเลย ก็ฉันได้ครูดีอย่างนายสอนไงล่ะ ฉันเลยเต้นส่ายเอวโยกเข้าจังหวะกับนายได้ดีแบบนี้ จากนั้นหนูกับไบอัน ก็เต้นระบำบัมบัมบัมกัน มันสนุกมากเลยค่ะ บางทีตอนที่เต้นระบำบัมบัมบัมอยู่ หนูก็ร้องเพลงด้วยนะคะ ร้องเสียงดังลั่นลิฟต์เลยค่ะ จนมียามข้างล่างได้ยินเสียงหนูร้องเพลง ก็เลยเดินขึ้นมาดู แล้วก็ตะโกนขึ้นมา มีใครอยู่ข้างในไหมครับ จนหนูที่กำลังเต้นระบำบัมบัมบัมกับไบอันอยู่ แอบคิดในใจ แหม เสียดายจัง เฮ้อ เสียดายจัง กำลังเต้นระบำบัมบัมบัมอย่างสนุกอยู่เลย ยามไม่น่ารีบมาช่วยเลย จากนั้นหนูกับไบอันก็ถูกช่วยให้ออกจากลิฟต์ได้ กว่าจะออกมาจากลิฟต์ได้ ก็เกือบเช้าเลยค่ะ แล้วไบอันก็ทำอย่างที่พูดจริงๆ คือพาหนูไปเที่ยวทะเล แล้วก็คุกเข่าขอหนูเป็นแฟน หนูเห็นไบอันทำตัวน่ารัก ตอนที่หนูติดอยู่ในลิฟต์กับไบอัน มันก็ทำให้หนูใจอ่อน ยอมเป็นแฟนกับไบอัน ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ